แบรนด์ VIARON คอนเซ็ปต์ของเขาคืออยากให้คนไทยเนี่ยได้ใช้สินค้าคุณภาพดีนะครับ ราคาสามารถจับต้องได้
อ่า จุดห้า
ขนาด สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จาก LEGOBIKE Channel ครับผม สำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำเนาะสินค้าจากแบรนด์ใหม่ในเครือของ LEGOBIKE
ครับ
อ่า
ก็จะมีสินค้าออกมาด้วยกันตอนเนี้ย ประเดิมด้วยสองชุด เป็นเรื่องของชุดจานกับตัว
ครับผม
ใบจาน
ซึ่งคอนเซปต์ของทางแบรนด์นี้ที่เขาออกมาคือเป็นแบรนด์ VIARON คอนเซปต์ของเขาคืออยากให้คนไทยเนี่ยได้ใช้สินค้าคุณภาพดีคุณภาพดีนะครับ ราคาสามารถจับต้องได้ ซึ่งก็อย่างที่กล่าวไปคือมันจะมีเป็นสองตัวเนาะ product ใหม่ อันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย
ครับ เริ่มจากตัว
อย่างแรกเรามาดูตัว
ตัวจานก่อนนะคุณน็อต
ครับผมตัวขาจาน
ครับ
ตัวขาจานอันนี้เป็นตัวแพ็กเกจนะครับ จากกล่องที่เขาให้มานะฮะ สังเกตได้ว่าก็ดีไซน์ สวยหรูแล้วก็กล่องนี่แข็งแรงดีครับผมตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวขาจาน วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะฮะ มาในชื่อรุ่นว่า VIARON เอฟ เอ็กซ์ วัน นะครับ ตัวนี้เป็นขาจานขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ BCD แบบ ห้า รูนะครับผมตัวนี้ มาพร้อมกับเขาเรียกอะไรกระโหลกกวาง
กระโหลกกวงแกนก็จะเป็นขนาด ยี่สิบสี่ มิล
ซึ่งตัวแกนนี้ก็คือจะ นิยมใน
ในในปัจจุบันนี้ก็คือใช้กันหลากหลายอยู่แล้วตัวแกนแกน ยี่สิบสี่ ก็จะเป็น standard ที่ หาอะไรง่าย แล้วก็
นิยมใช้กัน
support เรื่องกับพวกกระโหลกได้ง่ายด้วย
แล้วก็ตัว BCD หนึ่งสามศูนย์ เนี่ยก็ยังสามารถเขาเรียกว่านะปรับเปลี่ยนใบจานได้ง่าย เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่า BCD ที่สำหรับรถพับเนาะนิยมใช้
ครับ แล้วก็มีความหลากหลายของขนาดใบจานให้เลือกได้เล่นเยอะ
นี่นะ อืมได้เยอะนะครับผม แล้วก็ตัวกะโหลกมันบอกเป็นเกลียวอังกฤษนะครับตัวนี้
ก็เป็นกระโหลกเกลียวธรรมดาครับ เป็นเกลียวที่ ที่อยู่ในโครงสร้างของรถปีปัจจุบันในบ้านเราที่ใช้กันเยอะๆ
อ่าคืออะไรคือที่ใช้นะ
ก็จะอ่าเป็นเป็นกระโหลกเกลียว แล้วก็ สิ่งที่ได้ในการอัปเกรดชุดจานมันก็จะเป็นเรื่องของ ได้ได้ความสวยงามของตัวขาจานเนาะคุณน็อตที่เขาทำออกมา
ครับผม
แล้วก็พร้อมกับกระโหลกที่น้ำหนักเบาขึ้น ลื่นขึ้น ทำให้รอบขาเรา smooth ขึ้นจากตัวแบริ่งที่เป็นปีปัจจุบัน
อ่า ปั่นได้สนุกขึ้น
ทั้งเรื่องของน้ำหนัก
ครับ
อ่าน้ำหนักที่จะเบากว่าไอตัวกระโหลกเดิมมันก็จะเป็นพวกกระโหลกเหลี่ยม
สนุกเยี่ยมอืม
ยังมีเรื่องของน้ำหนักเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่
ตัวนี้นะครับขาจานจะยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลนะฮะแล้วก็
ครับ
ตัวสีครับจะมีสีด้วยกันทั้งหมดสามสีคือมีสีดำ
ครับ แล้วก็สีแดงกับสีเงินตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง
เงิน ก็ใครสนใจตัวไหนก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ
ได้ขาจานพร้อมกับ
เรา
กระโหลกเนาะคุณน็อตเป็นเซ็ตคู่กันมาเลย
ราคาไม่ถึงพันก็จากใครอยากอยากลองเปลี่ยนใช้ดูก็ดีครับตัวนี้ก็แนะนำครับลองดู
ครับ
ส่วนน้ำหนักนะครับน้ำหนักอ่า ตัวขานะครับหนึ่งคู่จะอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสาม กรัมเท่านั้นก็ถือว่าไม่หนักน้ำหนักถือว่าในเกณฑ์ใช้ได้เลยตัวนี้
ครับ ถ้าถ้าเป็นชุดจานเดิมอะน้ำหนักมันจะเยอะกว่า มันไปเชื่อมถึงตัวกะโหลกที่เป็นระบบกะโหลกเหลี่ยมด้วย
อ่า
ตัวนี้ก็จะมาน้ำหนักหายไปเยอะเหมือนกัน แล้วก็เรื่องของการติดตั้งแล้วก็การ maintenance ในอนาคตมัน service ง่ายกว่า
อืม
ง่ายกว่าพวกกะโหลกเหลี่ยม จะถอดออกมาดูแลรักษาง่ายกว่า ขั้นตอนง่ายกว่าเยอะ
อ่าฮะก็ลองดูครับใครสนใจแล้วก็มาตัวต่อไปก็คือจะเป็นตัวใบจาน
ใบจานใบจานมีมาวันนี้มีมาสองรุ่นนะคุณออส
อ่าสองสเปคให้เลือกครับ
เอาตัวแรกก่อนแล้วกัน
ตัวแรกตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นลาย spider นะครับเป็นลายใยแมงมุม
ครับ ทำออกมาด้วยกันสองสี
ครับตัวนี้ก็จะมีวัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ที หก นะฮะแล้วก็ใช้ระบบ ซี เอ็น ซี ในการขึ้นรูป
ครับ
ในการเซาะสังเกตจากว่า เนื้อที่เซาะนะครับตัวนี้จะเป็นแบบเหมือนลายถัก จะช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเวลาเราใช้
ออกแรงกดเยอะๆก็
อ่า
จะเสถียรกว่าแข็งแรงกว่า
ครับผมถึง ตัวนี้จะเห็นว่าเป็นเนื้ออลูยังเหลืออยู่เยอะแต่ก็น้ำหนักที่ชั่งได้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กรัมเท่านั้น ถือว่าเบามากครับผมกับตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวมีตัวกันโซ่ตก
มีตัวกันโซ่ตก
ติดมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้คู่กับตัว
ขาจานที่เราพูด
อ่า
ไปช่วงต้นได้เลย แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัว
เดี๋ยวราคานิดนึง
เออราคาผมลืมราคา
ราคาอยู่ที่ เก้าร้อย บาทครับตัวนี้มีสองสีนะมีสีดำกับสีแดงนะครับให้ลอง เลือกใช้กันดูก็
ครับเออขนาดนะคุณออสเนาะลืมแจ้งเรื่องขนาดของฟันด้วย
ขนาด ขนาดอยู่ที่ห้าสิบหกฟันครับตัวนี้ ก็เป็นไซส์ที่ กำลังเขาเรียกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงว่าเหตุและปัจจัยอะไรที่จะ มีการอัปเกรดชุดจานที่มันใหญ่ขึ้น
อ่า ครับผม
เรามาดูตัวที่สองกันเลยแล้วกันมันจะมีมาสองรุ่น
ตัวที่สอง ตัวนี้ครับจะเป็นแบบว่า วัสดุคือตัวเดียวกันเลยจะเป็นอลูเจ็ดศูนย์เจ็ดห้านะครับ
ครับ
ที หก ซี เอ็น ซี นะฮะตัวนี้ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามเอ่อสเปคให้เลือกก็คือจะมีขนาด ห้าสิบหก ห้าสิบแปด แล้วก็หกสิบฟัน
ตัวนี้ตัวนี้ห้าสิบแปด
ก็จะขึ้นอยู่กับว่า อัตราทด
ครับ
ใครอยากใช้ตัวไหนก็มีให้เลือกใช้กันนะครับ
อ่าฮะ
ก็ยังเป็น BCD หนึ่งสามศูนย์ กับตัวห้ารูเหมือนเดิมก็
อ่าฮะแต่แต่ชิ้นงานชิ้นนี้จะดูแบบโล่งๆนะคุณน็อตจะดู
อ่าจะเป็น อีกดีไซน์หนึ่ง
ปราดเปรียวครับอีกดีไซน์หนึ่งแต่ก็ยังแฝงความแข็งแรงของอุปกรณ์ไว้อยู่เหมือนเดิม
ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับราคาถือว่าน่าสนใจมาก
โอเคครับนะ ชิ้นชิ้นงานทำออกมาได้ค่อนข้างเรียบร้อยนะคุณน็อตงาน
ฮัลโหล
ซี เอ็น ซี เกรดคุณภาพจะสูง
ครับ
แล้วก็ มีด้วยกันสามขนาดแล้วก็กี่สีนะคุณน็อต
มีสองสีครับก็มีสีแดงกับสีดำ
สองสีเนาะสีดำ
ส่วนที่ถามว่า support เรื่องเอ่อ ขนาดรอบขา
ว่า ว่าใคร
เหมาะ
จำเป็นไหมกับกับการต้องเปลี่ยนใบจานใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
ก็คือในในรูปแบบการปรับเปลี่ยนใบจานเนี่ยมันไม่ได้ฟ้องหรืออ้างอิงถึงอัตราทดกันอย่างเดียว
อือฮึ
feel หลักๆไม่ไม่เชิง feel หลักๆเลย feel แรกเลย ความสวยงามก็ช่วยได้เยอะครับในการสร้าง
อ่า
feel สร้างแรงบันดาลใจให้เราลากจักรยานออกไปปั่นบ่อยๆด้วยการได้ได้ได้เสียตังค์ได้อัปเกรดอะไร
อ่า
คือรูปแบบอ่าถ้าเป็นจาน Complete Compact เดิมมากับตัวรถน่ะอ่ารูปลักษณ์รูปเล่นมันอาจจะดู
อือฮึ ไม่ได้สวยเท่าไหร่
อ่าไม่ได้สวยเท่าไหร่ ก็จะมีเนี่ยครับกับปีปัจจุบันมีอุปกรณ์พวกนี้เข้ามาเสริมให้ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้น รวมถึงรวมถึงนักปั่นที่ปั่น
อืม อ่า
ปั่นมาระดับหนึ่งแล้ว ตัวอัตราทดในระบบเกียร์เซตเดิมของเก่าที่ติดกับรถอยู่เนี่ยเริ่มไม่พอละ
อืมคือ
เริ่มเริ่มกำลังคนปั่นเริ่มเยอะมากกว่าอัตราทดของตัวจักรยาน คราวนี้ เคสงานพวกนี้ครับจะมาชดเชย ในเรื่องของอัตราทดขึ้นใหม่ ก็คือ
อ๋อ
สำหรับใครที่รอบขาจัดๆเนาะ ใครที่ชอบปั่นหนักๆสิ่งที่ได้มามันก็คือความเร็วที่มากขึ้นอีก
อ่าอัตราทดใหม่
ก็จะสนอ่าก็สนุกปั่นมากขึ้นอีก
อืม
เราก็เลยมีหลายไซส์หลายขนาดของจำนวนฟันให้เลือกใช้ด้วยให้เหมาะสมกับตัวกำลังของเรา
อ่าครับ
ครับในในรูปแบบของเขา
ก็ถือได้ทั้งอ่าดีไซน์สวยงามเป็นแฟชั่นและแบบว่าให้แบบเราอยากเอามาปั่น
ครับ อ่า ครับได้ได้ทั้งแฟชั่นได้ทั้งคนที่รอบเกียร์หมดแล้วกับกับระบบคันเดิมอ่ะ
อืม
กาโจทย์คล้ายๆกับมันลอยแล้วเนี่ย รอบขายังเหลือครับ
มันอ่า
แต่ว่าตัวอัตราทดเก่าอัตราทดเดิมเนี่ยไม่ support แล้ว ก็จะมาขยายตรงนี้มาช่วยในเรื่องของการ
อ่า ตัวนี้
ทำความเร็วได้เพิ่มขึ้น
ปั่นสนุกขึ้นทีนี้
ครับสนุกขึ้น ส่วนใหญ่เห็นเยอะๆก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มรถพับที่เขาบางกลุ่มที่ไปเห็นไปเจอตามงานออแดกอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อืม โอ้
feel พวกอย่างเงี้ยแหละที่มีแกนปรับเปลี่ยน
อ่า อัพใบใหญ่
ครับอัพใบใหญ่ให้ปั่นสนุกขึ้น ด้วยด้วยมิติตัวขนาดของล้อที่มันเป็นล้อเล็กนะคุณออส
อ่า
อัตราทดพวกนี้มันก็เลยต้องใช้จานที่ใหญ่ขึ้นอีก เพื่อให้ balance กับขนาดของล้อแล้วก็รอบของการปั่น
ครับผม
ก็จะยิ่งสนุกขึ้นกว่าเดิม ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งอัตราทดใหม่
ประสิทธิภาพที่เพิ่มขึ้น
แต่ ที่ได้คุ้มมากกว่าก็คือราคา
อ่า
ราคาที่ที่ทางแบรนด์น้องใหม่เรา
อ่าเวียรอนทำออกมา
นำเสนอมาอ่ะฮะ ก็คุณภาพชิ้นงาน อ่า จับสัมผัสมันจะมันจะดูออกครับว่าชิ้นงานเขาคุณภาพอยู่ในเกณฑ์อ่ะฮะแต่ว่าราคาจับต้องได้จริง
ความแข็งแรงเนาะการจับ ครับผม
ลองดูครับคุณดอสมี ทั้งหมดที่นำมานำเสนอก็จะมีชุดจานเนาะ
ชุดจาน
ชุดชุดชุดขาจานกับใบจาน
อ่า ก็ราคานะครับอีกครั้งหนึงคือตัวขาจานอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็พร้อมกะโหลกครับ
พร้อมกะโหลกนะได้พร้อมกะโหลก
ตัวใบสไปเดอร์ตัวนี้อยู่ที่
ครับ
เก้าร้อย บาท แล้วก็ตัว ตัวเซตนี้นะครับอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
สองแบบสองสไตล์
ครับผม
ครับผมตัวนี้ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาในเรื่องของการโซ่ตกให้ด้วย เวลาประกอบขึ้นจานก็จะได้ฟอร์มนี้เนาะ
ก็ ครับอ่าสวยนะผมว่า
ครับ น้ำหนักก็ใช้ได้ฮะ
หากใครสนใจก็สามารถดูที่ตัวจริงของ ร้านค้าทั่วประเทศเลยครับกับเจ้าตัว VIARON เซตนี้ที่เราครับ
ก็จะดูได้จาก dealer ที่ จัดจำหน่ายอะไหล่ เอส ไฟว์ ของเรา
ใช่ครับผม
ได้ทั่วประเทศ
สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอลาไปก่อน
ครับผม
สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเรามีตัวรีวิวเด็ดๆมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ